หลังจากที่ความสัมพันธ์ของโอเอ๋วกับเต๋เนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆโอเอ๋วเนี่ยครับก็จะไปติวหนังสือที่บ้านเต๋ทุกวันเลยพอไปติวด้วยกันทุกวันแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของคู่เนี่ยพัฒนามากขึ้นก็กลับมาเชื่อใจกันมากขึ้นแล้วก็กลับมาสนิทกันมากขึ้นแต่ว่าตัวเต๋เองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอะอยากเป็นคนสำคัญของโอเอ๋วมากๆซึ่งความรู้สึกเหล่านี้นะครับมันก็ทำให้ตัวเต๋เองเนี่ยรู้สึกแบบห่วงโอเอ๋วมากกว่าเพื่อนปกติทั่วไปทำให้เต๋ก็จะมีความแบบงี่เง่าใส่โอเอ๋วบ้างมีความแบบอยากเจออยากอยู่ใกล้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
จนพอความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกเชื่อใจกันมากๆแล้วอย่างเงี้ยครับตัวโอเอ๋วเองอ่ะก็เลยตัดสินใจบอกความลับที่แบบไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยให้เต๋ฟัง
กูชอบไอ้บาสอะ
บาสก็คือเพื่อนสนิทในกลุ่มตัวเต๋เองอ่ะก็พยายามช่วย support โอเอ๋ว
จนมาถึงจุดที่ตัวเอ๋วเองเนี่ยก็เหมือนมาคุยกับเต๋ว่าเฮ้ยอยากจะขอแบ่งเวลาที่ติวหนังสือกับตัวเต๋ไปติวกับบาสเหมือนเต๋ก็มีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพอใจอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าก็ตอบตกลงไปพอโอเอ๋วได้ไปติวกับบาสตัวเต๋เองอ่ะมันเกิดความรู้สึกว้าวุ่นแบบสับสนไม่พอใจโดยที่เหมือนจริงๆไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรอะไรเงี้ยครับตัวโอเอ๋วก็จะงงว่าเฮ้ยแบบจริงๆตัวเต๋เป็นอะไรอะไรเงี้ยมันเลยมีปัญหากันอะไรเงี้ยสุดท้ายเหมือน พอผ่านไปตัวเต๋เองก็ไปง้อโอเอ๋วที่ท่าเรือที่รีสอร์ทไปรอบนเรือแล้วก็ง้อแล้วเหมือนคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันว่าเฮ้ยแบบเต๋ก็จะมีการแชร์ว่าเต๋เองก็จะหวงหรือว่ามีความรู้สึกไม่ชอบอะไรเงี้ยโดยที่เหมือนไม่รู้ตัวว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็เลยดีกันแล้วก็เหมือนก็มีการแบบเล่นแบบผลักนั่นผลักนี่แบบจับถึงเนื้อถึงตัวกันอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเหมือนกับว่าตัวโอเอ๋วเนี่ยมาจบที่เหมือนกับว่ามาซุกตรงอกของเต๋ทำให้เต๋เหมือนกับว่าได้กลิ่นของหัวโอเอ๋วอะไรเงี้ยเป็นกลิ่นมะพร้าวที่โอเอ๋วใช้ประจำแต่เหมือนเต๋เองเป็นคนไม่ชอบมะพร้าวมาตลอดแต่วันนั้นเหมือนกับว่ากลิ่นมะพร้าวเนี่ย
ท่าเรือ
มันกลับให้ความรู้สึกที่ต่างไป